สวัสดีค่ะพี่น้องสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยทุกท่านนะคะ บุญญาภาเครือวันผู้จัดการสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย ขอเวลานะคะมาชี้แจงในเรื่องที่สมาชิกจำนวนมากนะคะ มีความกังวลแล้วก็ติดต่อสอบถามมาที่สมาคมอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีทั้งท่านที่ติดต่อได้แล้วก็ติดต่อไม่ได้นะคะ เรื่องนั้นก็คือเรื่องของการไม่ถูกหักเงิน สมาชิกเข้าใจว่ายังไม่ถูกหักเงินนะคะ สมาคมขออนุญาตชี้แจงในประเด็นนี้ เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันที่สิ้นสุดบทเฉพาะกาลนะคะ หลายๆท่านก็จะมีความกังวลว่าถ้ายังไม่ถูกหักเงินแล้วหมดบทเฉพาะกาลแล้วเนี่ยสิทธิความเป็นสมาชิกจะถูกตัดไปหรือไม่นะคะ สมาคมขออนุญาตแจ้งนะคะ โดยใช้ข้อมูลการหักเงินในเดือนล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมส่งรายชื่อนะคะ และเลขบัญชีไปให้ธนาคารธกสเพื่อหักเงินทั้งหมด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้ได้หักเงินและธนาคารแจ้งผลมาแล้วนะคะ มีสมาชิกที่เงินไม่พอหักนะคะ อยู่จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง คนนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่บัญชีมีปัญหานะคะ คือบัญชีปิดไปแล้ว สองร้อยสิบหก คน บัญชีไม่เคลื่อนไหวนะคะ คำว่าบัญชีไม่เคลื่อนไหวโดยทั่วไปของธนาคารคือเราไม่ได้ไปติดต่อทำธุรกรรมนะคะ กับบัญชีนี้กับธนาคารเนี่ยมากกว่าหนึ่งปี ธนาคารก็จะหยุดบัญชีนี้ไว้นะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ จำนวน ห้าสิบ คน เป็นบัญชีที่เลขบัญชีผิดนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะส่งไปหักเงิน ทางสมาคมได้เอาเลขบัญชีของทุกท่านนะคะ ไปเทียบกับเลขบัญชีที่ท่านใช้รับเงินค่าป่วยการของกรมบัญชีกลาง และส่งเลขบัญชีนั้นไปให้ธนาคารหักเงิน แต่ธนาคารแจ้งกลับมาว่าเป็นเลขบัญชีที่ผิดจำนวน สามร้อยสิบแปด คน โดยสรุปนะคะ จาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ย คนที่หักไม่ได้และบัญชีมีปัญหาคิดแล้วเนี่ยเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ของคน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน ดังนั้นนะคะ ในส่วนของท่านที่เงินในบัญชีไม่พอหัก ตรงนี้สมาคมคิดว่าสมาชิกน่าจะรู้นะคะ รู้ตัวของท่านอยู่ว่าเงินในบัญชีไม่พอนะคะ ตรงนี้นะคะ จากการที่เราวิเคราะห์เราพบว่ามีเพื่อนสมาชิกของเราจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่ง ซึ่งไม่มากเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นเงินในการดำรงชีพนะคะ ซึ่งสมาคมก็กำลังพิจารณาในประเด็นนี้อยู่นะคะ ว่าเราจะมาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรบ้างเพื่อให้ สมาชิกเนี่ยไม่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวน่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าตัวเองไม่มีเงินในบัญชีให้หัก เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ คนนะคะ ที่บัญชีมีปัญหาซึ่งท่านไม่ทราบ ในส่วน ห้าร้อยเก้าสิบ คนนะคะ สมาคมจะส่งรายชื่อนะคะของท่านกลับไปจังหวัดเพื่อให้ทางจังหวัดเนี่ยติดต่อท่านนะคะ แล้วก็รีบส่งบัญชีที่ถูกต้องกลับมาสมาคมเพื่อให้สมาคมได้หักเงินต่อไป ในส่วนสมาชิกส่วนใหญ่นะคะ เจ็ดแสน ห้าหมื่น กว่าคนนะคะ ที่เราหักเงินไปได้แล้ว แต่ท่านไม่รู้นะคะ เหตุที่ท่านไม่รู้นะคะ หลายท่านนะคะจำนวนมากเนี่ยไม่ได้มี เอส เอ็ม เอส หรือมีข้อความแจ้งจากธนาคาร ในวันที่ธนาคารหักเงิน นะคะ ก็จะไม่รู้ว่าวันนั้นนี่ถูกหักเงิน แล้วเมื่อเอาสมุดไปปรับกับธนาคารนะคะ ถ้าหลายๆเดือนนำสมุดไปปรับ ธนาคารจะตีเป็นยอดรวมนะคะ เราจะไม่รู้ว่ายอดที่ถอนออกมาเนี่ยเป็นค่าอะไรบ้าง ทำให้ท่านกังวลว่าทำไมไม่เห็นยอด ยี่สิบห้า บาท ทำไมไม่เห็นยอด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ทำไมไม่เห็นยอด สองร้อยสอง บาท สมาคมยังไม่ได้หักแน่เลยนะคะ ตรงนี้สมาคมยืนยันนะคะ ว่าสมาคมเนี่ยหักเงินของท่านได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวล นะคะ คนที่จะต้องกังวลก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนที่เงินไม่พอหัก และ ห้าร้อยเก้าสิบ คนนะคะ ที่บัญชีมีปัญหา ทีนี้ถามว่าในจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ นี้ นะคะ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้ว ถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้ สมาคมจะดำเนินการอย่างไร นะคะ สิทธิ์ของท่านเนี่ยจะหมดไปหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นต้องแจ้งนะคะ ตามข้อบังคับของสมาคม สมาชิกภาพจะสิ้นสุดได้ก็ต่อเมื่อนะคะ หนึ่ง สมาชิกลาออกด้วยตัวเองนะคะ สอง ตาย สาม มีไม่มีเงินให้หักนะคะ ไม่มีเงินสงเคราะห์ให้หัก ติดต่อกันนะคะ โดยที่สมาคมมีหนังสือทวงถามไปแล้วนะคะ สามครั้งห่างกันครั้งละ สามสิบ วัน นับแล้วรวมก็เป็น เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนนะคะ สมาคมยังไม่สามารถหักเงินของท่านได้ สมาคมจะตัดชื่อของท่านออกนะคะ แล้วก็แจ้งกรรมการเพื่อตัดสิทธิ์สมาชิกของท่านออกไป เพราะฉะนั้นถ้าท่าน ทราบตรงนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะลดความกังวลของท่านไปได้ว่าสมาคมจะไม่ตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะคะ จะไม่ไม่ใช่ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาแล้วเนี่ยไม่ถูกหักเงินมาเลยแล้วชื่อจะหายนะคะ แต่ว่าสมาคมอยากจะขอความร่วมมือนะคะ กับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะคะ ว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินไม่พอหักนะคะ นำเงินเข้าบัญชีไว้ ในกลุ่มที่นะคะ ยังไม่เคยถูกหักเลยเนี่ย เราจะต้องหักย้อนหลังตั้งแต่ท่านเริ่มเป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นถ้าท่านเอาเงินในบัญชีคงไว้นะคะแล้วสมาคมหักได้ เรื่องของสมาชิกภาพก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับท่านต่อไปนะคะส่วนห้าร้อยกว่าคนนี้เราจะส่งชื่อกลับไปนะคะแล้วเราก็จะขออนุญาตวางชื่อของท่านไว้ในเว็บไซต์ของสมาคมนะคะให้ท่านเข้าไปดูได้ตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะคะเข้าไปตรวจสอบรายชื่อห้าร้อยกว่าคนที่บัญชี มีปัญหานะคะจากการแจ้งกลับมาของธนาคารธกส ค่ะตรงนี้เพื่อลดความกังวลของท่านนะคะวันที่หมดบทเฉพาะกาลกับเรื่องของการไม่ถูกหักเงินนะคะท่านจะได้ไม่ต้องกังวลต้องขออภัยนะคะหลายๆท่านโทรเข้ามาที่สมาคมแล้วติดต่อไม่ได้ตอนนี้สมาคมมีโทรศัพท์ส่วนกลางนะคะเป็นเบอร์สำนักงานเนี่ยหนึ่งเครื่องนะคะแล้วก็เราก็เปิดเบอร์มือถือเนี่ยที่โทรเข้ามาติดต่อได้อีกสี่เครื่องนะคะแต่ก็ยังไม่พอกับปัญหาของท่านซึ่งเราสรุปกันแล้วก็พบว่าเป็นปัญหาที่ท่านไม่ถูกหักเงินนะคะแล้วท่านก็ไม่มั่นใจว่าท่านเนี่ยได้เป็นสมาชิกหรือเปล่าจะถูกปลดออกไปหรือเปล่านะคะ ในส่วนของผู้ที่ยื่นใบสมัครมาใหม่นะคะหลังจาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะคะในส่วนนี้ยังมีใบสมัครอยู่ที่สมาคมนะคะประมาณ สามหมื่น คนเศษนะคะสมาคมขอแจ้งให้ท่านทราบนะคะว่าเมื่อท่านส่งใบสมัครมาถึงสมาคมแล้วจนกระทั่งสมาคมนำขึ้นให้คณะกรรมการรับรอง นะคะจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนะคะ หนึ่งเดือนถึง หนึ่งเดือนครึ่งนะคะเพราะว่าสมาคมมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อรับรองสมาชิกเพียงเดือนละครั้งในวันที่ห้าของทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อกรรมการรับรองแล้วนะคะเราจึงจะส่งชื่อของท่านไปให้ธนาคารธกสหักเงิน เมื่อ เราได้ เลขสมาชิกจากธนาคารธกสแล้วนะคะเราจะดำเนินการทำบัตรสมาชิกให้ท่านนะคะเหมือนกับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คนนะคะซึ่งบัตรจะส่งอัตโนมัติไปที่โปรแกรมนะคะที่เราทำไว้ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะแล้วก็ประธานชมรมอสมจังหวัดสองท่านนะคะมี username password เปิดเข้าไปใช้ได้เปิดเข้าไปดูได้นะคะสำหรับรายชื่อห้าร้อยเก้าสิบรายชื่อเราก็จะส่งเข้าไปในโปรแกรมของจังหวัดด้วยเช่นกันนะคะนอกเหนือจากส่งเป็นรายชื่อให้จังหวัดแล้ววางไว้ในเว็บไซต์แล้วนะคะเป็นหลายช่องทางที่ท่านจะหาข้อมูลของท่านได้ว่ามีเราอยู่ในนั้นหรือเปล่า นะคะ ทีนี้ ตรงกรณีนี้นะคะเมื่อพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาไปแล้วเนี่ย มันต่างกันตรงไหน ท่านที่ส่งใบสมัครมาแล้วนะคะ แล้วเราใช้เวลา สี่สิบห้า วันนะคะ ถึงจะรับรองและส่งธกส ถ้าก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านได้สิทธิ์ตั้งแต่ใบสมัครมาถึงสมาคม ช่วงนี้ถ้าท่านเป็นอะไรไป สมาคมก็จะจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับทายาทของท่าน แต่หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาแล้วนะคะ ใช้เวลาพอๆกันนะคะ อาจจะต่างกันอีกสักประมาณสักครึ่งเดือนนะคะ จาก สี่สิบห้า วันก็จะเป็น สอง เดือน รับรองแล้วนะคะ ถ้ารับรองณวันที่ ห้า ธันวา ความเป็นสมาชิกจะเกิดก็หลังวันที่ ห้า มกรา เพราะฉะนั้น ช่วง สามสิบ วันนี้ ถ้าท่านมีอันเป็นไปนะคะ ถึงแก่ชีวิต สมาคมจะไม่จ่ายเงินให้ทายาทของท่านนะคะ ตรงนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้สมาคมพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบว่าขอให้ท่านได้สมัครเข้ามานะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังเหลือเวลาหนึ่งวันนะคะ สมาคมนับจากวันประทับตราไปรษณีย์นะคะ ถ้าประทับตราไม่เกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าท่านเป็นสมาชิกนะคะ ก่อนบทเฉพาะกาล สำหรับวันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่าน เพียงเท่านี้ ขอความร่วมมือนะคะ ขอความอนุเคราะห์จาก สมาชิกทุกท่านนะคะ ช่วยกันเผยแพร่นะคะ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันส่งต่อนะคะ ให้กับเพื่อนๆอสมที่เป็นสมาชิกได้ทราบข้อมูลในส่วนนี้ด้วย เพื่อที่จะได้ลดความกังวลนะคะ กับสมาชิกทุกท่านในเรื่องของการที่กังวลว่าท่านไม่ได้ถูกหักเงิน ถ้าท่านได้รับบัตรแล้วนะคะ หน้าบัตรจะเป็น คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code นี้สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือไปสแกนนะคะ แล้วก็จะเห็น ประวัติการหักเงินสงเคราะห์ของท่านตั้งแต่เริ่มต้นเข้าเป็นสมาชิก นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านก็สามารถที่จะดูได้แล้วนะคะ ท่านที่ยังดูไม่ได้หรือยังไม่มีบัตรให้ติดต่อที่รพสต ที่ท่านสังกัดอยู่นะคะ เพื่อสอบถามว่าตอนนี้ขั้นตอนการส่งบัตรของท่านมาถึงหรือยัง แล้วบัตรจริงสมาคมจะทำให้ท่านนะคะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งในบัตรจริงเนี่ยสิ่งที่จะต่างกันก็คือเราจะไม่มีเลขประชาชนอยู่ในบัตร หน้าบัตรจะมีแต่ คิว อาร์ Code นะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ